ทำอะไรเนี่ยฮะ ฮะ ทำอะไร ฮะถั่วพู <laughs> อยู่ใต้ผ้าทำไมลูก ฮะ ลูกหนูไปดูแล้วสงสัยนะสงสัยแม่หนูทำอะไรเหรอลูกเหรอ แม่หนูทำอะไร ไปอยู่ใต้ผ้าทำไมแม่ แม่กลัวอะไรแม่ อ๋อแม่จะไปอยู่ใต้ผ้าทำไม ไปหาแม่หนูไป เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูก็ต้องทำหมันแล้วนะไปทำหมันแล้วนะ พรุ่งนี้ถั่วพูจะไปทำหมัน กับลูกของเขาชุดแรกนะคะ ลูกของเขาชุดแรกที่ไปทำหมันนะคะ ทั้งหมด5ชีวิตนะคะ แม่เคียงตัดสินใจจะไปทำทั้งหมดเลยนะคะตัวผู้ตัวเมียทั้งหมดเลยนะคะ เข้ามา ใหม่ๆครับโอ้สแตมอย่าบังลูก ใหม่ๆครับ ใหม่ๆจะไปไหนลูกสแตม ใบเงินก็โตเป็นหนุ่มแล้วเดี๋ยวรอบหน้าคงจะเป็น ตะวันนะคะตะวันนี่เดี๋ยวยังไม่ได้เอาไป เดี๋ยวก่อนรอบหน้านะคะ ซ้ำซ่า ยังไงลูกซ้ำซ่า นอนกัน หัวทิ่มหัวต่ำ ช่วงกลางวันนี่เป็นช่วงเวลานอนของพวกเขานะคะ มีโอเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วใส่เสื้อ อากาศเย็นหน่อยใส่เสื้อ สมศรีเป็นไงลูกสมศรี สมศรีคนสวย สมชายเดินค่อยๆเดิน เดินมา ข้าวเหนียวข้าวปั้น ข้าวตัง ข้าวสุก โชกุน สมศรีแต่งตัวให้ลูกเขา กล้วยหอมอยู่ตรงนู้นนะคะกล้วยหอม ตะวัน ตะวันเอ้ย ตะวันเดี๋ยวค่อยไปทำหมันเนาะ รอบนี้ให้กลุ่มนี้ไปทำหมันกันก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวค่อยไปรอบหน้าตะวันก็ไปทำหมันรอบหน้านะ สามสีเดี๋ยวมานี่สิสามสีไปโน่นแล้ว น้ำข้าวอยู่ตรงนู้น อะไรลูกโชกุนครับ เห็นแม่ออกมาไม่ได้ถ้าแม่เดินไม่ได้เลยถ้าแม่เดินเนี่ยก็โอ้ยเดินออกมาเดินกันเต็มเลยนะคะตามกันเต็มเลย ปันปัน <laughs> ตามแม่ตามแม่ไม่ต้องตามนะลูก ไม่ต้องตามแล้วนะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ